สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการประกอบ tool เข้ากับ Holder นะครับว่าทำยังไงเราไปดูกัน สำหรับตัว Holder นะครับเราต้องมีโมเดลก่อนนะครับเราต้องไปหาโหลดโมเดลมาก่อน หรืออาจจะวาดขึ้นมาก็ได้นะครับ เพื่อที่จะมาใช้เป็นตัวสำหรับประกอบเข้ากับ tool นะครับและที่สำคัญคือเวลาเราวาดนะครับ เวลาเราทำตัว tool เนี่ยเราต้องทำไว้ใน library นะครับก็คือเราต้องสร้าง library ไว้นะครับ สร้างไว้ในนี้ วิธีการสร้างนะครับสามารถไปหาดูได้ในช่อง โฟร์ดี Corporation ตรงนี้เลยนะครับ แล้วเขียนว่า library อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ลองไปหาข้อมูลดูนะครับ ดูคลิปเก่าๆนะว่าทำยังไงนะครับ มีคลิปสอนอยู่ถ้าไม่ไม่มีก็ทักมาถามทาง ไลน์ แอดได้เลยนะครับ โอเค พอเรามี tool ตรงนี้แล้วนะครับ วิธีการทำทำยังไงนะครับ มาที่แท็บ Tool เลือกคำสั่งฟังก์ชันเลือกคำสั่ง TopSolid Cam Wizard แล้วก็ Assembly อ่าตัวนี้ครับ Machining Component Wizard ตรงนี้นะครับเลือกเป็น TopSolid Machining ส่วนตรงนี้เลือกเป็น Tooling อ่าแล้วก็ในส่วนของตัวอุปกรณ์นะครับ ผมเลือกเป็น Turning อาจจะเป็น Taper Adapter ก็ได้นะครับ ผมเลือกนี้เป็น Other นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับสุดท้ายตรงนี้นะครับ ผมเลือกเป็นแบบ Universal ก็ได้ครับ กดไปต่อครับ Tool Holder ช่องนี้นะครับ System Frame สำหรับ System Frame นะครับ เราจะเลือกเฟรมตรงนี้ เฟรมตรงปลายนี้นะครับ แต่มันไม่มีนะ มันยังไม่มีตอนนี้นะครับ ให้กดบวกเลือกคำสั่ง Frame by Point and Two Direction จากนั้นครับ กดช่อง Origin นะครับ คลิกไปที่ Center วงกลมนี้ แกน Z ให้ชี้เข้าไปด้านในแบบนี้ ไปด้านในแบบนี้นะครับ กดเปลี่ยนแกน X ตรงนี้นะครับ ขึ้น Error สีแดงเปลี่ยนเป็น Y ก็ได้ครับ กดยืนยัน เราได้เฟรมตรงนี้มาหนึ่งอัน กดไปต่อครับ ต่อไปก็คือ Tooling System Size นะครับสำหรับ System Size ตรงนี้เนี่ย ผมจะเลือกเป็นตัวนี้ ด้านล่างนี้นะครับ ตรงนี้ด้านล่างนี้ กดบวกครับ เลือกคำสั่ง Frame by Point and Two Direction จากนั้นครับ เลือกไปที่ขอบตรงนี้ ชี้เป็นแกน Z ลงมาแบบนี้นะครับ กดยืนยันปุ๊บเรียบร้อยครับ ให้ได้แบบนี้นะครับ สองอัน Basic Shape เราเลือกเป็น Shape นี้ได้เลย กดไปต่อครับ แค่นี้ครับ ตั้งชื่อนี้ได้นะครับ กดยืนยัน เราก็จะได้มาเป็นฟังก์ชันลักษณะแบบนี้ Tool Shank Tool Holder นะครับ ลักษณะประมาณนี้ จริงๆ ใส่เป็นฟังก์ชันอื่นก็ได้เหมือนกันนะครับ มีหลายฟังก์ชัน โอเค พอเราได้ฟังก์ชันแบบนี้มาแล้วนะครับ ถัดมาครับ สิ่งที่เราจะต้องมีต่อก็คือ พอเรามี assembly ตัวนี้ปุ๊บ เราจะต้องมีตัว tool ที่เป็น cutter ด้วยนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะใช้อะไร วิธีการหาก็คือ เราจะมาที่แท็บ library ตรงนี้ จากนั้นครับมาหาตรงนี้ครับ เอ่อ TopSolid มีอยู่ สอง ที่นะครับ ก็คือ TopSolid Machining Tool แล้วก็ TopSolid Machining User Tool อ่ะผมจะเลือกเป็น User Tool แล้วกัน ดับเบิลคลิกเข้ามา แล้วก็มาที่ช่องนี้ครับ Generic เอ่อ Component Tool Cutter ในกรณีที่ใช้เป็นพวกดอก mill ดอก end mill นะครับ ถ้าใช้เป็นพวก insert อะไรพวกนี้เราก็เลือกตรงนี้นะครับ ก็ลองหาดูนี้มีหลายตัวนะครับ ลองมาหาดู หรือใช้เป็นข้างล่างก็ได้ก็ copy ออกมา ผมใช้เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ เลือกเป็น drill เลือกเป็น twist drill สมมติถ้าเราทำเป็นแบบดอกของดอกเจาะนะครับ เลือกเป็นตัวนี้อ่ะผมเลือกเป็นตัวนี้ twist drill นะครับ ก็วิธีการคือคลิกขวาแล้วก็ copy ออกมาได้เลยครับ copy นะครับ มาที่ my template ของเราทำการคลิกขวาแล้วก็ paste ออกมา มันจะได้มาเป็น family file แบบนี้ จากนั้นครับ เราจะเอาไปประกอบกันคลิกขวาครับ เลือก assembly จากนั้นก็ตั้งชื่อครับ holder with twisted drill ประมาณนี้อ่าแล้วเราก็ลากครับ drag and drop ตัวนี้เข้ามาครับแบบนี้วางไว้ แล้วก็ drag and drop ตัว family file ตัวนี้เข้ามาครับ แล้วเราก็กำหนดครับว่าเราจะใส่ tool ขนาดเท่าไหร่ลงไปนะครับ อย่างเช่น tool diameter ผมบอกว่า diameter เท่ากับนี้เลยเนาะผมก็คลิกตรงนี้เป็นแบบ measurement แล้วก็วัดไปแล้วอ่ะเนี่ย diameter สี่สิบ ความยาว length ซุก length สักเอ่อหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะขอโทษนะครับ เอาใหม่นะครับ D สี่สิบ ความยาวหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบอ่าเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็เอ่อ เอส ดี อันนี้ก็สี่สิบอ่า เอส ดี มันคือคมตัดนะครับ ถ้า D ยี่สิบเป็นยังไงอ่าโอเคก็ D สี่สิบนั่นแหละครับ ความยาวหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วก็ค่าอื่นๆนะครับ อันนี้ลองตั้งค่าดูนะครับ ผมตั้งค่าประมาณนี้นะกดถูกไป แล้วก็วางไป เราจะได้ tool มาเป็นลักษณะประมาณนี้ แปลกๆนะ เดี๋ยวขอแก้ไขนิดนึงครับ edit O นี่คือค่าอะไร O O L หนึ่งร้อยอ่า นี่นี่นี่ โอ แอล สองร้อยอ่านี่นะครับ โอ แอล ต้องต้องยาวนะครับ โอ แอล ต้องยาวกว่า โอ แอล อ่ะสมมติว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ วางมาก่อนปึ๊บได้ tool แบบนี้มานะครับ ทีนี้วางทิ้งไว้ครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ save จากนั้นครับกดไปที่คำสั่ง tool เลือกคำสั่งฟังก์ชันแล้วก็ TopSolid Cam Wizard แล้วก็ Assembly Machine Component Wizard กดเข้าไปครับ Tool เนี่ยนะครับมันจะถูกจับเข้ากับตัวนี้ให้อัตโนมัติเลย เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ กดไปต่อครับ แค่นี้ครับ กดอนุญาตแล้วกดถูกต้อง เราก็ประกอบ tool เข้ากับ Holder ได้เรียบร้อยแล้ว แค่นี้เลยครับ save ส่วนถ้ามันประกอบแล้วมันวางแบบนี้อะไรยังไงนะครับ เราจะปรับแต่งแก้ไขเพิ่มเติม เราก็สามารถมาปรับแต่งได้ในตรงช่องฟังก์ชันตรงนี้ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ทีนี้ลองไปใช้กันนะครับ ลองไปใช้กันอ่ะผมอาจจะขอวาดตรงนี้เนาะเป็นชิ้นงานขึ้นมาหนึ่งอันเป็น part หนึ่งอันแบบนี้ เป็น part ทรงกระบอกแบบนี้ครับชึบ part ทรงกระบอกเนาะแบบนี้เนาะอ่ะสมมติว่า part ใหญ่ๆเลยอ่ะประมาณนี้ แล้วก็มี drill เข้าไปสี่สิบสองอ่าประมาณนี้ครับ สมมตินะเป็นอย่างนี้นะครับ จากนั้นครับก็คลิกขวา machining เข้ามาหน้าของตัว machining ตรงนี้ครับ เรา test ก่อน แล้วก็ equipment เลือกคำสั่ง select machine เราก็มาเลือกเครื่อง turning นะครับ แล้วก็ลองหาดูว่าจะใช้เป็นตัวไหนอ่าสมมติผมใช้เป็นตัวนี้กัน เอ็น แอล เอ็น แอล หนึ่งพันห้าร้อย ตัวนี้เอาเข้ามาครับ เอ็น แอล หนึ่งพันห้าร้อย เนาะ แล้วก็เราต้องประกอบนิดนึงอันนี้นะครับ คลิกขวา edit N C part position คลิกวางเข้าไป คลิกปึ๊บวางแปะลงสมมติคร่าวๆนะครับ ทีนี้วิธีการเอา tool มาใช้ เราก็สามารถที่จะกดไปที่คำสั่งของการผมขอ save ก่อน Tool Adapter นะครับ เราสามารถที่จะเนี่ยที่เราประกอบไว้เนี่ยครับ ตัวนี้เราสามารถลากเข้ามาได้เลยครับ แล้วเราก็เลือก T number เข้าไปอย่างเช่น T number หนึ่ง ทีนี้สังเกตมันกลับด้านใช่ไหมครับ มันกลับด้าน อันนี้วิธีการแก้ไขนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ ให้มาที่ตรงนี้ของเรานะครับ คลิกขวาตรง frame แล้วก็ edit frame แล้วก็กดกลับด้านแกน x reverse แกน x กลับมาแบบนี้ลอง save ครับ ลองไปดูซิกลับด้านกลับมาได้ยัง อ่านี่กลับมาแบบนี้แล้วเห็นไหมครับ นี่นะครับ เรียบร้อย save ครับ ลองดูครับ คลิกขวา Drilling Hole Machining โปรแกรมมันก็จะเลือกใช้ tool นะ เราไปเลือกใช้ tool เนี่ยทีหนึ่งที่เราเลือกไว้นะครับ กดยืนยันไป จากนั้นก็เลือกตำแหน่งรูเจาะก็เจาะตรงนี้ กดยืนยัน มันก็ได้มาลักษณะประมาณนี้ครับ อันนี้อาจจะมี contact นิดนึงนะ เพราะว่ามันมีตัวนี้ แต่ก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ นี่เห็นไหม นะครับ อันนี้มันมีตัวนี้ติดอยู่บางทีเราอาจจะ ต้องใช้เครื่องอื่น แต่นี้เป็น concept เป็นเชิง concept นะครับว่า วิธีการทำเนี่ยทำแบบนี้นั่นเองนะครับ ถ้าจะใช้เป็น tool อื่นเราแค่เปลี่ยนชุด tool ตรงนี้ก็มาหา tool ในช่อง ของ Tool Machine User Tool ตรงนี้แล้วก็มาใส่แทน แค่นั้นเองครับ ก็โอเค ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดี